เปิดมุมมองใหม่ของโลกวิทยาศาสตร์ ในยูเรกาท่องโลกวิทยาการกับดรบัญชาธนบุญสมบัติ
รายการยูเรก้าท่องโลกวิทยาการตอนนี้นะครับผมจะชวนคุยเกี่ยวนักฟิสิกส์ควอนตัมอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนที่มีความสำคัญมากในการพัฒนากลศาสตร์ควอนตัมนะครับโดยเฉพาะกลศาสตร์เมทริกซ์นะครับแล้วก็มีคุณูปการต่อวงการฟิสิกส์นะครับและคณิตศาสตร์ด้วยนะครับมากมายเลยแต่ว่าเขาเองเนี่ยนะครับได้รับเครดิตน้อยเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเขาควรจะรับรางวัลโนเบลด้วยซ้ำไปแต่ว่ากลับไม่ได้นะครับหรือว่ารับเชิญไปงานประชุมใหญ่ๆนะครับที่สำคัญสำคัญเนี่ยแต่กลับไม่ได้เล่นอื่นเป็นต้นมาดูกันว่าทำไมยังเป็นเช่นนั้นนะครับ Pascual Jordan หรือว่าถ้าออกเสียงแบบเยอรมันคือ Pascual Jordan นะครับก็ปีนี้นะครับปีสากลนะครับแห่ง วิทยาศาสตร์ควอนตัมและเทคโนโลยีควอนตัมนะครับเฉลิมฉลองกันนะครับทั้งปีกำเนิดเขานะครับก็ สิบแปด ตุลาคม หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับก็ใกล้เคียงกับคนอื่นนะครับไม่ว่าไฮเซนแบร์กนะครับหรือพาวลี่หรือใครตามนะครับประมาณนั้นเลยแล้วเป็นช่วงเวลาที่ทฤษฎีควอนตัมถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับที่ฮันโนเวอร์ในจังหวัดเยอรมันนะครับและพ่อของเขานะครับแอนส์คาร์ล Pascual Jordan นะครับก็จริงๆแล้วชื่อสายสเปนนะครับมาแล้วก็ชื่อของแม่นี่ยาวมากมินนาชาร์ลอตลุยส์นะครับเอเวอลีนจอร์แดนนะครับแต่เรียกว่าอีวาฟิชเชอร์ก็ได้ก็มีน้องสาวสองคนนะครับตัวฮันโนเวอร์ในสมัยนั้นนะครับเป็นช่วงที่อุตสาหกรรมเริ่มโตขึ้นมานะครับเป็นเมืองที่เรียกว่าเริ่มโตขึ้นมาแล้วก็มีธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะนะครับแต่ว่าคุณพ่อนี่นะครับคุณพ่อเขาเนี่ยแอนส์ Pascual Jordan นะครับเป็นศิลปินนะครับเป็นจิตรกรนะครับวาดภาพสวยงามเลยและเป็นศาสตราจารย์ที่สอนเนี่ยมหาวิทยาลัยด้วยนะครับภาพวาดไหมครับเนี่ยสวยงามนะครับตัวอย่างดูค้นชื่อดูนะครับเป็นนักอ่านด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นศิลปินก็จริงเนี่ยนะครับแต่ชอบอ่านความรู้หลากหลายมากเลยแล้วก็พูดถึง ตัวจอร์แดนเนี่ยครับ Pascual Jordan เนี่ยก็จะเล่าให้ฟังนะครับตอนให้สัมภาษณ์บอกว่าพ่อเนี่ยนะครับกับแม่เนี่ยมีอิทธิพลต่อเขามากเลยเพราะว่าพ่อเนี่ยชอบอ่านหนังสือชุดหนึ่งเรียกว่าซีรีส์คอสมอสนะครับออกมาเป็นชุดเลยน่าจะเป็นพวกวารสารออกมานะครับแล้วก็ในซีรีส์นี้ก็จะมีเรื่องราวทางวิชาการวิทยาศาสตร์ต่างๆเยอะมากตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษนั้นนะครับออกมานะครับทำให้ดูแล้วก็พูดถึงผู้เขียนคนนี้วิลเฮมโพเชอร์นะครับเป็นคนที่ว่า popularize หรือว่าทำให้ผลงานเรียกว่างานทางวิชาการเนี่ยเป็นที่รู้ในวงกว้างนะครับเป็นบรรณาธิการด้วยครับนักเขียนด้วยนักตีพิมพ์หนังสือด้วยแล้วก็คอสมอสปัจจุบันเนี่ยนะครับถูกพิมพ์ซ้ำนะครับถูกพิมพ์ซ้ำผมลองค้นดู สองพันสิบสองเนี่ยยังนำเอาปีประมาณปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า มาพิมพ์ซ้ำเลยร้อยกว่าปีแล้วแล้วเยอรมันนี่ให้ความสำคัญกับเรื่องของทางพวกนี้มากเลยวิชาการนี่คุณแม่คุณแม่ที่ผมหาภาพไม่เจอแต่ว่าเอาภาพจำลองให้ดูแล้วกันนะครับตัวจอร์แดนนะครับจอร์แดนเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าแม่เนี่ยจะรู้เรื่องเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับพวกพืชดอกไม้นะครับนกดวงดาวต่างๆนะครับแล้วรู้ด้วยนะครับว่าแสงเนี่ยเดินทางจากดวงอาทิตย์นะครับมายังโลกเนี่ยใช้เวลาแปดนาทีเป็นต้น แล้วแม่เนี่ยสอนคณิตศาสตร์ให้ด้วยนะครับให้กับยอร์แดนนะครับดังนั้นแม่ทั้งพ่อทั้งแม่พ่อเป็นศิลปินก็จริงนะครับแต่ชอบอ่านหนังสือนะครับก็ทำให้ยอร์แดนเนี่ยมีความรอบรู้มากส่วนแม่เนี่ยนะครับ เรียกว่ารอบรู้มากไม่ไม่น่าจะแพ้พ่อเลยแหละครับอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปถ้าฟังอย่างแบบนี้นะครับแล้วก็สอนคณิตศาสตร์ให้ยอร์แดนด้วยทีนี้มาดูตัวการศึกษาเขาง่ายเขาสั้นๆนะครับ ข้างบนคือมัธยมนะครับ วิลเฮมกิมนาซิอุมในฮันโนเวอร์นะครับก็ฉายแววทางด้านคณิตศาสตร์นะครับขึ้นมาเลย แล้วพอมาถึงตอนที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะครับหนึ่งเก้าสองหนึ่งนะครับมหาวิทยาลัยที่ Technical University of Hanover เนี่ยนะครับ นอกจากเรียนคณิตศาสตร์ฟิสิกส์แล้วเนี่ยยังเรียนสัตววิทยาด้วย ด้วยความที่เรียกว่าน่าจะอิทธิพลจากคุณแม่นะครับตัวยอร์แดนเนี่ยนะครับ Pascual Jordan เนี่ยจะชอบเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะครับเกี่ยวกับสัตว์ด้วย แล้วก็จะพยายามเชื่อมโยงนะครับชีววิทยาเนี่ยเข้ากับฟิสิกส์นะเดี๋ยวจะเห็นต่อไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ตอนไปเรียนที่ Technical University Hanover เนี่ยพบว่าอย่างนี้ครับตัวการสอนฟิสิกส์เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เรื่องต้องใช้คำนั้นเลยนะแบบ standard ต่ำมาตรฐานต่ำมากเลย ก็เลยเรียกว่าอย่างนี้ไปเรียนซ้ำนะครับที่เกิททิงเกนนะครับซึ่งเป็นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับตักศิลาของฟิสิกส์ในยุคนั้นนะครับแล้วก็ยังคงเรียนทางด้านสัตววิทยาอยู่ด้วยนอกเหนือไปจากเรียนฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์แปลกไหมครับอันนี้ค่อนข้างจะคนละแนวกันเลยนะครับแล้วตอนนั้นก็เป็นผู้ช่วยนะครับเป็นทำงาน Max Born ต่างๆนี้นำภาพของมหาวิทยาลัยนะครับ Technical University ของ Hanover ให้ดูด้วยนะครับตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่ออื่นอะไรก็จิงเงินในยุคนั้น ทีนี้มาตอบคำถามนิดนึงดีกว่าทำไมยอร์แดนนะครับถึงสนใจเรียกว่าสัตววิทยา ก็คงตั้งแต่วัยเด็กนะครับที่แม่เนี่ยมีอิทธิพลนะครับสอนเขามานะครับเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับต้นไม้ใบไม้ดอกไม้ต่างดวงดาวนะครับแล้วก็สัตว์ต่างๆนะครับเข้ามาสนใจมากๆเลย พอเรียนสูงขึ้นไปนะครับก็ไม่ทิ้งนะครับแล้วพยายามหาความเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างเรื่องของชีววิทยาเนี่ยครับเข้ากับฟิสิกส์แล้วก็พอเป็นควอนตัมเกี่ยวควอนตัมเป็นต้นนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าต้นทางมากๆเลยของสิ่งที่ปัจจุบันเรียก quantum biology คนจริงคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ถกเถียงกันมากในปัจจุบันนะครับเพราะว่า นักฟิสิกส์บางบางบางท่านนะครับหรือหลายท่านเนี่ยก็ไม่เชื่อว่ามีจริง เพราะว่าบอกว่า biology เนี่ยมันใหญ่เกินไปซับซ้อนเกินไปควอนตัมไม่น่าเกี่ยว แต่ถ้าเกิดตีความเรื่องของชีวเคมีนะครับควอนตัมก็เกี่ยวนะครับการสังเคราะห์แสงเป็นต้นนะครับการรับกลิ่นเป็นต้นนะครับก็เป็นสาขาที่ต้องเรียกว่าอย่างนี้กำลังจะโผล่ขึ้นมามากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่ามันจะไปต่อนะครับหรือว่าถูกหยุดไว้แค่นี้นี้ผมนำให้ดูด้วยนะครับในปี หนึ่งเก้าสามเก้า เนี่ยนะครับ Pascual Jordan เนี่ยนะครับก็ตีพิมพ์บทความนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเรียกว่า quantum biology แล้วนะครับเห็นภาษาเยอรมันใช่ไหมเห็นไหม Zur Quantenbiologie นะครับหรือแม้แต่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เขียนหนังสือเลยนะครับเขียนหนังสือซึ่งแปลเป็นภาษา อังกฤษว่าอย่างนี้ฟิสิกส์นะครับกับความลับนะครับหรือปริศนาของนะครับชีวิตนะครับนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวที่สะท้อนว่าเขาเนี่ยมีความสนใจที่เชื่อมโยงสองศาสตร์นี้เข้าด้วยกันนะครับมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเรียกว่าทำงานแล้วก็ยังต่อเนื่องมากลับไปที่เกทิงเกนนะครับระหว่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครจำได้นะครับนิวส์โบนี่ครับก็พยายามที่จะหาแนวร่วมเนาะก็ออกให้สัมมนานะครับแล้วก็มีการให้สัมมนาเป็นชุดเลยนะครับ ในช่วงเดือน มิถุนายนนะครับหนึ่งเก้าสองสองนะครับต่อเนื่องเลยคนที่ฟังมีไฮเซนแบร์กมีพาวลี่และแน่นอนยอร์แดนเข้าไปฟังด้วยนะครับโบก็พูดถึงเรื่องแบบจำลองอะตอมของเขาใช่ไหมครับแล้วก็พูดถึงพัฒนาการทฤษฎีควอนตัมนะครับแล้วพูดถึงปัญหาต่างๆอันนี้คนที่อยู่ในภาพนี้นะครับทีนี้ยอร์แดนนะครับก็จบปริญญาเอกนะครับหนึ่งเก้าสองสี่นะครับเกี่ยวกับว่าด้วยทฤษฎีเกี่ยวกับการแผ่รังสีแบบควอนตัมนะครับแล้วก็ตีพิมพ์มี Max Born เป็นอาจารย์นะครับก็ทำงานที่ที่มหาวิทยาลัยเกิททิงเกน Max Born คนนี้นะครับผมได้พูดไปแล้วในยูเรกาตอนหนึ่งนะครับก็เล่าให้ฟังละเอียดเลยสั้นๆคืออย่างนี้เป็นนักศึกษาเยอรมันนะครับที่เป็นหนึ่งในคนที่สำคัญมากนี่ที่ทำให้เกิดกลศาสตร์ควอนตัมขึ้นมานะครับเพราะเป็นคนที่รู้ว่าคณิตศาสตร์ที่ไฮเซนเบิร์กนะครับคิดขึ้นมาเนี่ยแท้จริงก็คือเมทริกซ์แล้วก็ให้ยอร์แดนเนี่ยแหละครับเป็นคนไปทำตัวรายละเอียดออกมาเยอะเลยแล้ว Max Born ก็ร่วมด้วยไฮเซนเบิร์กก็มาร่วมด้วยนะครับแล้วก็เจอว่า ไอการตีความไอฟังก์ชันคลื่นนะครับของเชอริงเกอร์เนี่ยครับกฎของเขาก็บอกว่าอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวมันเองไม่มีความหมายแต่ขนาดของมันยกกำลังสองเนี่ยเกี่ยวความน่าจะเป็นนี้ถ้ามาดูที่ทำงานของ Pascual Jordan เนี่ยนะครับจะเยอะมากทีเดียวนะครับพอหลังที่จบมาแล้วเนี่ยครับทำงานที่มหาวิทยาลัยเกิททิงเกนเป็นผู้ช่วย Max Born นะครับแล้วก็ ก็สอบเพื่อมีสิทธิการสอนใช่ไหมครับ ต่อมาก็ไปอยู่ที่สถาบันของนีลส์โบร์นะครับที่โคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยฮัมบูร์กนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่นานเลยครับมหาวิทยาลัยรอสต็อกนะครับนานเลยนะครับ ทีนี้มีเกร็ดเล่านิดหนึ่งครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเราไปดูละเอียดเนี่ยจะแปลกใจเอ๊ะทำไมต้องรอนานกว่าจะได้เป็นเรียกว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับคำตอบคือคำตอบหนึ่งคืออย่างนี้ฮะตัวยอร์แดนเนี่ยพูดติดอ่างนะครับทำให้เรียกว่าความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการเนี่ยช้านะครับช้ากว่าที่ควรจะเป็นนิดหนึ่งแต่ในสุดเนี่ยก็สามารถก้าวข้ามขึ้นมาได้นะครับก็ได้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์และศาสตราจารย์ในที่สุดแล้วก็จะมีช่วงสงครามโลกนะครับในปี หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งเก้าสี่ห้าเนี่ยก็ไปทำงานกับเรียกกับพวกทหารนะครับเป็นนักอุตุนิยมวิทยานะครับ เอ่อเป็นวิเคราะห์พวกสภาพอากาศแล้วก็ทำงานกับพวก ทหารเรือนะครับทัพเรืออยู่พักหนึ่งจนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลงแล้วกลับมามหาลัยเบอร์ลินนะครับทีนี้ด้วยความที่ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเขาจะค่อนข้างโปรนาซีเยอะนะครับที่เกิดขึ้นคือมันก็จะแยกทางจาก เพื่อนๆที่เป็นพวกยิวนะครับหรือว่าแม้แต่คนเยอรมันชาวเยอรมันเองนะครับที่เรียกว่าไม่สนับสนุนพวกฮิตเลอร์หรือนาซีนะครับก็ค่อนข้างจะ โดดเดี่ยวมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในตอนหลังว่าเป็นยังไงมีกระบวนการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าสี่หก หนึ่งเก้าสี่เก้า ตอนที่อยู่ในฮัมบูร์กนะครับมันจะมีคำหนึ่งนะครับ denazification ก็คือเอาความเป็นนาซีออกไปตรงนี้ผมไปค้นดูนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับก็คือว่าพอหลังจากที่เยอรมนีเยอรนาซีเยอรมันแพ้สงครามนะครับแพ้สงครามปั๊บเนี่ยนะครับก็ต้องฟื้นฟูประเทศใช่ไหมต้องเอาความคิดเกี่ยวพวกนาซีออกให้หมดเลยก็ต้องทดสอบเรียกว่าผู้คนนะครับแต่ละคนเลยเป็นรายคนเลยนะครับให้ทำแบบสอบถามนะครับว่าตอนที่ช่วงที่นาซีเรืองอำนาจเนี่ยคุณทำอะไรบ้างนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไหนแล้วก็แบ่งพวกว่าเป็นพวกที่เรียกว่าโอ้โหเข้ากับนาซีเต็มที่เลยนะฮะหรือว่าอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวเลยแล้วถ้าเกิดว่าเกี่ยวมากๆเนี่ยอาจจะโดน ห้ามทำงานนี่เป็นต้นนะฮะหรือถูกจองจำนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่เคยเกี่ยวเลยก็ปล่อยตัวไปอิสระเป็นต้นนั่นคือกระบวนการเรียกว่าเอาความเป็นนาซีออกไปนั่นเองอย่างที่ทราบคือช่วงบั้นปลายชีวิตของเขานะครับประมาณสักสิบปีหลังเนี่ยนะครับ Pascual Jordan เนี่ยก็จะค่อนข้างโดดเดี่ยวจากคนอื่นมากแต่ก็ยังผลิตผลงานอยู่นะครับผมลองไปดูตัวเรียกว่าเอกสารนะครับที่เรียกว่าสถาบันมักซ์พลังค์ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์เลยนะครับมีสถาบันนี้ด้วยนะครับในเยอรมนีซึ่งเยี่ยมมากเลยเก็บข้อมูลยอร์แดนไว้ละเอียดยิบเลยนะครับ list เอามาทุกอย่างนะครับเกี่ยวยอร์แดนทั้งชีวิตเขาผลงานของเขาปฏิสัมพันธ์ของเขานะครับแล้วก็มีรายชื่อผลงานแบบเต็มเลยเป็นร้อยเลยเยอะมากนะครับคือต่อให้ไม่ทำงานคนอื่นนี่นะครับเขาก็ยังเขียน paper ให้สัมมนาต่างนะครับแต่ว่ามันก็ค่อยๆน้อยลงนะครับในช่วงบั้นปลายชีวิตซึ่งเขาเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับค่อยน้อยลงไปนะครับแล้วช่วงหลังเนี่ยก็จะมาหนักทางด้านพวกเกี่ยวกับพวกปรัชญาศาสนานะครับหรือปรัชญาวิทยาศาสตร์มากขึ้นทีนี้มาดูภาพรวมนะครับดูภาพรวมงานของยอร์แดนนิดหนึ่งนะครับก็จะครอบคลุมหลายอย่างนะครับสำคัญที่สุดคือกลศาสตร์ควอนตัมในปี หนึ่งเก้าสองสี่ หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับในช่วงที่วัยยังหนุ่มอยู่ซึ่งเป็นปกติของพวกนักฟิสิกส์ทฤษฎีเนาะที่เรียกว่าจะผลิตผลงานพวกนี้ได้ตอนที่วัยยังไม่มากนักนะครับยกเว้นชโรดิงเงอร์จำได้ไหมครับคนเดียวแล้วก็พูดถึง quantum field theory จะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับนี่กลศาสตร์ควอนตัมนะครับก็ต้องกลับไปที่เกิตติงเกนนะครับ หนึ่งเก้าสองสี่ หนึ่งเก้าสองแปด ช่วงนั้นซึ่งยอร์แดนทำงานกับ Max Born อยู่ตอนนั้นเนี่ยนะครับยุคทองนะครับของเกิตติงเกนฟิสิกส์เลยนะครับก็สามคน Max Born นะครับเจมส์ฟรองนะครับแล้วก็ โรเบิร์ตริชาร์ดโพลนะครับก็เป็นเรียกว่าอาจารย์หลักสามคนแล้วก็มีลูกศิษย์เก่งๆเยอะเลยหนึ่งในนั้นคือจอร์แดนแล้วก็ทางเดียวกันนี่นะครับมันคู่กับพวก Big Three ของคณิตศาสตร์ด้วยนะครับคลายน์ฮิลเบิร์ตนะครับมินคอฟสกี้แล้วฟังคนนี้ก็จะคิดสัมพัทธภาพทั่วไปสมการได้ในเวลาไล่เรียกไอน์สไตน์เนาะมินคอฟสกี้นี่ก็อาจารย์ไอน์สไตน์เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับเป็นคนที่เรียกไอน์สไตน์ว่า lazy dog หรือว่าสุนัขขี้เกียจว่าไอน์สไตน์ชอบโดดเรียนกลศาสตร์ควอนตัมนะครับกลศาสตร์ควอนตัมยอร์แดนนะครับก็ เป็นหนึ่งในคนที่พัฒนานะครับกลศาสตร์เมทริกซ์ขึ้นมาทบทวนเล็กน้อยนะครับ หนึ่งเก้าสองห้า มิถุนายนนะครับไฮเซนแบร์กไปที่เกาะเฮลโกแลนด์นะครับหรือเฮโกแลนด์แบบภาษาอังกฤษนะครับก็ไปเรียกว่า หนีพวกละอองเกสรดอกไม้ไปนะครับไปพักผ่อนนะครับแล้วก็พอจิตเรียกว่าสงบนะสงบดีนะครับนำเอกสารไปด้วยนะครับก็ค้นพบคณิตศาสตร์ที่สามารถอธิบายไอ้การแผ่รังสีของอะตอมได้นะครับว่าสัมพันธ์กันอย่างไรอันนี้เป็นสถานที่ที่ค้นพบหลักการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำนักเกอตติงเกนนะครับ School of Göttingen เนี่ยนะครับวิธีคิดก็คืออย่างนี้ทฤษฎีเนี่ย มันควรจะอธิบายสิ่งที่สังเกตได้วัดได้เท่านั้นนะครับ วงโคจรอิเล็กตรอนวัดไม่มองไม่เห็น นะครับตรวจสอบก็ยากไม่ได้เนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงมันแต่ว่าพวกความเข้มของแสงที่ปลดปล่อยออกมาความยาวขึ้นเท่าไหร่สีอะไรพลังงานเท่าไหร่เข้มเท่าไหร่ตรงไหนหายไปเนี่ยวัดได้ทฤษฎีควรจะเอาเรื่องที่วัดได้เนี่ยแล้วก็ถ้าเราเชื่อว่า มันมีการเรียกว่าเปลี่ยนสถานะนะครับจากชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่งนะครับพลังงานเนี่ยนะครับถ้าจากสูงมาต่ำเนี่ยก็ปล่อยพลังงานออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีคู่ของมันใช่ไหมคู่ของมัน ซึ่งความเป็นคู่ของมันเนี่ยนะครับเมื่อมันร้อยเรียงกันเนี่ยครับเป็นคณิตศาสตร์ที่เมทริกซ์ได้สามคนนี้นะครับทำให้เกิดกลศาสตร์เมทริกซ์ขึ้นมาไฮเซนแบร์กเนี่ยคิดคณิตศาสตร์ Max Born เรียกว่าตระหนักรู้และให้ยอร์แดนเนี่ยเป็นคนลงมือแล้วตามประวัติเราไม่อ่านดูนะครับพบว่ายอร์แดนเนี่ยนะครับเป็นคนที่ลงมือค่อนข้างหนักมากเลยเพราะว่า จริงๆแล้วตอน Max Born ต้องเดินสายไปทำงานหลายที่นะครับแต่ว่ายอร์แดนเนี่ยนะครับจะลงรายละเอียดไปแล้วก็บทความตีพิมพ์นะครับเคยพูดถึงไปแล้วนะครับอันแรกคือโดยไฮเซนแบร์กครับเดือนกรกฎาคมนะครับหนึ่งเก้าสองห้าแล้วพอถึงกันยายนหนึ่งเก้าสองห้าก็บอร์นกับยอร์แดนนะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนะครับในปีถัดมานิดเดียวนะครับในปีถัดมานิดเดียวก็สามคนตีพิมพ์ร่วมกันอันนี้ผมนำให้ดูได้เป็นเมทริกซ์นะครับที่อยู่ใน ตัว paper นั้นแล้วก็อันนี้เคยพูดในเรื่องตอน Max Born ไปแล้วนะครับว่าสมการที่เป็นหัวใจของกลศาสตร์เมทริกซ์เนี่ยอยู่ในหลุมศพของ Max Born ด้วยบทความที่สามนะครับที่ตีพิมพ์ในปีหนึ่งเก้าสองหกคือต้นปีนะครับแต่ว่าตอนส่งเนี่ยส่งในเดือนพฤศจิกายนหนึ่งเก้าสองห้าทีนี้ภาพนี้ผมนำให้ดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ว่าคราวนี้จะมีมุมมองใหม่เห็นว่าในบรรดานักฟิสิกส์ทั้งหมดยี่สิบเก้าคนเนี่ยนะครับคนดังๆกันเลยไอน์สไตน์เนาะพาวลี่นะครับโชอิงเงอร์ Max Born นะครับไม่มียอร์เดนนะครับไม่มียอร์เดนนะครับเพราะว่าการประชุมโซเวครั้งนี้นะครับคนที่ไปได้ต้องรับเชิญเท่านั้นนะครับแต่เกิดคำถามขึ้นมาสิครับว่าเอาในไหนเมื่อยอร์แดนเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่คิดกลศาสตร์เมทริกซ์ ซึ่งถือกันว่าเป็นกลศาสตร์รูปแบบแรกนะครับกลศาสตร์ควอนตัมรูปแบบแรกเนี่ยทำไมไม่รับเชิญไป Max Born รับเชิญไปไฮเซนแบร์กก็ไปนะครับเชอเงอร์กลศาสตร์คลื่นก็ไปนะครับก็ไปคำคำอธิบายก็บอกงี้บอกว่าเป็นเพราะอายุยังน้อยเกินไปฟังแปลกเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าไฮเซนแบร์กเองเนี่ยนะครับอายุมากกว่ายอร์แดนประมาณปีเดียวเองก็รับเชิญไปแต่ก็มีคำอธิบายต่อบอกว่าไฮเซนแบร์กเนี่ยเขาคิดหลักความไม่แน่นอนขึ้นมาได้แล้วและที่สำคัญคืออย่างนี้เขามี backup ดีนะครับมี backup ดีนะครับเพราะว่าเขาเคยทำไปทำงานกับนั่น กับนีลส์บอร์นะครับแล้วก็เพราะว่าการประชุมครั้งนี้นะครับนีลส์บอร์นี่เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญนะครับที่ที่ว่าทำให้เกิดไอ้พวกนี้ขึ้นมาด้วยเหมือนกันเช่นกันดังนั้นวิทยาศาสตร์นี่ครับก็ยังมีมุมมองมุมหนึ่งว่าต่อให้คุณทำงานดีจริงๆแค่ไหนนะหรือเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ถ้าคุณไม่มี connection นะครับหรือ connection น้อยๆนะครับหรือว่างานของคุณเนี่ยไม่ค่อยมีใครเห็นนะครับหรือบุคลิกคุณเนี่ยแปลกๆหน่อยนะครับคนอาจจะไม่ค่อยชอบคุณเลยตามเนี่ยนะครับบางทีคุณอาจจะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าที่ควรก็ได้แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเห็นต่อไปนะตอนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับนาซีด้วย Quantum Field Theory ทฤษฎีสนามควอนตัมนะครับซึ่งเป็นการขยายขอบเขตออกไปนะครับว่าเอ๊ะตัวอนุภาคเนี่ยมันมันสละหายไปได้นะโผล่ขึ้นมาได้นะแล้วก็มองตัวพื้นที่เป็นสนามขึ้นมานะครับเกิดการสร้างอนุภาคได้ทำลายได้ด้วยนะครับยอร์แดนก็เป็นคนแรกๆที่เรียกว่ามีส่วนร่วมในการพัฒนาทฤษฎีนี้นะครับหนึ่งเก้าสองเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับมี paper ด้วยแล้วก็ยอร์แดนนะครับคิด Jordan algebra นะครับร่วมกับวอนนอยแมนนะครับแล้วก็ยูจีนวิกเนอร์ ตัวแรงจูงใจคือแบบนี้ครับสามคนนี้นะครับยอร์แดนเนี่ยเป็นทั้งเรียกว่าอย่างนี้นักฟิสิกส์และมีความคณิตศาสตร์เก่งมากแต่นอยแมนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นถือว่าเป็นนักคณิตศาสตร์มากกว่านะครับแล้ววิกเนอร์เนี่ยเป็นนักฟิสิกส์นะครับอยากจะหาวิธีการทางคณิตศาสตร์รูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่เมทริกซ์ที่อธิบายกลศาสตร์ควอนตัมได้นะครับพยายามพัฒนาขึ้นมาแต่ตอนหลังก็พบว่าไม่สำเร็จแต่ว่าปรากฏว่าอย่างนี้ตัวยอร์แดน algebra เนี่ยนะครับหรือ algebra แบบจอร์แดนเนี่ยนะครับถ้าพูดแบบภาษาอังกฤษเนี่ยครับปรากฏว่าอย่างนี้มันไปเจอการประยุกต์ในเรื่องอื่น นะครับเรื่อง optimization การหาทางที่ดีที่สุดเป็นต้น ปัจจุบันเรื่อง string theory ก็ใช้บ้างในบางแง่มุมด้วยนะครับเป็นต้นหรือใช้ในพวกเรขาคณิตบางอย่างเดี๋ยวเราไปค้นดูนะครับลองค้นคำนี้ค้นดูนะมีการประยุกต์ด้วยยอร์แดนยังทำงานด้านพวกเกี่ยวจักรวาลวิทยาด้วยนะครับก็เรื่องนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับมาจาก Dirac ถ้าใครจำตอน Dirac ได้นะ Dirac เนี่ยจะมีความคิดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคืออย่างนี้เขาไปเที่ยวสังเกตค่าคงที่นะครับบางค่าบอกว่าเอ๊ะขนาดของเอกภพเนี่ยนะฮะถ้าหารด้วยขนาดอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ ค่าเนี่ยมันจะเป็นค่าใหญ่มากเลย สิบ ยกกำลัง สี่สิบ คือ หนึ่ง ตามด้วยศูนย์ สี่สิบ ตัวเยอะมากเลยขณะเดียวกันนี้ครับถ้าเกิดว่าเอาแรงนะครับระหว่างโปรตอนอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับมาเมื่อเทียบกันระหว่างแรงไฟฟ้าหารด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับซึ่งแรงไฟฟ้ามันแรงมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับหารมาปั๊บเนี่ยค่าจะใหญ่มากเช่นกันและอยู่ในออเดอร์หรือระดับเดียวกันเลย สิบ ยกกำลัง สี่สิบ เหมือนกัน ดิแรกได้เสนอว่าเป็นไปได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ความบังเอิญมันเป็นเรียกว่าผลลัพธ์มาจากทางธรรมชาติแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเกิดจากเพราะว่าเป็นเพราะว่าค่าคงที่ที่เรียกว่าค่าคงที่เนี่ยจริงๆไม่คงที่นะครับไม่คงที่นั่นเองในดิแรกก็เสนอมาอย่างนั้นนะลองไปทบทวนตอนดิแรกดูนะฮะปรากฏว่ายอร์แดนนะครับจับเอาตรงนี้มานะครับมาต่อยอดนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่ในเอกภพที่ค่าคงที่ไม่คงที่จริงจะเป็นยังไงนะครับเขียนหนังสือขึ้นมานะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ Gravity and the Universe นะครับพื้นฐานของจักรวาลวิทยาเชิงทฤษฎีนะครับนี่ผมค้นดูค้นให้ดูนะครับนี่ทางด้านฟิสิกส์ธรณียอร์แดนก็ทำงานด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นอย่างนี้ครับในยุคประมาณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ประมาณนั้นเนี่ยนะครับตอนนั้นพอทราบไปแหละว่าทวีปเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวแต่ว่าทฤษฎี plate tectonics นะครับยังไม่ยังไม่ปรากฏขึ้นมานะครับคำอธิบายคำอธิบายก็พยายามมีกันหลายอย่างเลยนะครับแต่คำอธิบายนึงคืออย่างนี้เป็นไปได้ไหมที่โลกมันขยายตัว นะครับขยายตัวไปตัวเปลือกโลกก็แตกออกแยกออกจากกัน ฟังแล้วมันเหมือนกับเป็นวิทยาศาสตร์เทียมใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นสมมติฐานที่มัน valid ในแง่ที่ว่ามันถูกทดสอบได้ว่าใช่ไม่ใช่ไงยอร์แดนคิดอย่างนี้ครับบอกว่าเอ๊ะถ้าจะอธิบายเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ว่าอย่างนี้เป็นเพราะว่าจากดีแรกนั่นแหละเพราะว่าถ้าค่า G นะครับมันค่อยๆลดลงไปนะครับค่าความโน้มถ่วงลดลงไปนะครับตัวโลกเนี่ยอาจจะค่อยๆขยายตัวช้าๆขึ้นมาทำให้ตัวเปลือกโลกเนี่ยแตกออกไปเดี๋ยวได้ก็ต่อยอดนี้ออกไปนะครับแต่ตอนหลังพบว่าถ้าคำนวณไปแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะค่ามันเนี่ยมันไม่พอที่จะเป็นแบบนั้นนะครับและปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีทฤษฎี plate tectonics นะครับ การเคลื่อนตัวของไอ้แผ่นเปลือกโลกต่างๆนี่นะครับไอ้เรื่องที่เรียกว่าโลกขยายตัวนะครับ expanding earth hypothesis เนี่ยสมมติฐานเนี่ยก็เลยมองว่าถูกมองว่าเป็น pseudo science เป็นวิทยาศาสตร์เทียมไปณปัจจุบันแต่ว่าณตอนที่ถูกเสนอใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็น candidate หนึ่งคือเป็น hypothesis นะครับเป็นสมมติฐานณตอนนั้นก็มีหนังสือด้วยนะครับใครสนใจนะครับแล้วก็มีเรื่องของนิวตริโนด้วยนะครับเรื่องนิวตริโนนี่ ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับในตอนพาวลี่นะครับคร่าวๆคืออย่างนี้ครับบอกว่าในการสลายเบต้านะครับของสารกัมมันตรังสีเนี่ยนะครับพบว่ารังสีเบต้าเนี่ยมีพลังงานแบบว่าหลายค่ามากเลยนะครับทำยังไงดีโบก็เสนอบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่พลังงานเนี่ยไม่ถูกอนุรักษ์นะครับก็มีการพูดคุยกันนะครับแต่พาวลี่ก็มาถึงก็บอกว่ามีอนุภาคใหม่หลุดออกมาเนาะนะน่าจะเป็นแบบนั้นเสนอมาตอน ประมาณปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ปลายปีเลยนะครับเขียนจดหมายนะครับถึงเพื่อนเรียกว่านักนิวเคลียร์ฟิสิกส์ทั้งหลายนะครับใช้คำนั้นเลยทั้งสุภาพบุรุษสตรีเลยถ้าแปลออกมานะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแล้วตอนหลังก็ค้นพบว่านิวตริโนนี่มีจริงแล้วก็พิสดารด้วยนะครับอย่างเช่นอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามือเราเนี่ยนะครับหนึ่งวินาทีเนี่ยมีนิวตริโนเนี่ยทะลุผ่านหนึ่งล้านล้านตัวนะครับ trillion นะครับล้านล้านตัวขนาดนั้นเลยทีนี้ยอร์แดนเนี่ยเสนออะไรยอร์แดนเสนอว่าเป็นไปได้ไหมที่ไอตัวแสงเนี่ยโฟตอนเนี่ยนะครับโฟตอนเนี่ยว่าแสงเนี่ยประกอบด้วยนิวตริโนกับแอนไทนิวตริโนอยู่ด้วยกันแล้วเสนอทฤษฎีขึ้นมาแต่ว่ามีอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งคืออย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเขาตั้งใจว่าห่างออกจากวงการฟิสิกส์คนอื่นมากพอสมควรแล้วนะครับด้วยความที่แตกต่างต่างๆนะฮะ ก็ได้รับการยอมรับนะครับและตอนหลังพบว่าทฤษฎีเขาเนี่ยนะครับมันไม่เรียกว่าไม่น่าใช้ได้ว่าคำทำนายผิดพลาดและสุดท้ายนะครับเรื่องของปรัชญาวิทยาศาสตร์นะครับยอร์แดนก็ช่วงบั้นปลายนะครับ จริงๆมันฝังมาตั้งแต่ตอนเขายังเด็กแล้วครับที่เรียนรู้จากพ่อนะฮะอ่านหนังสือมาเยอะๆนะครับแล้วรู้จากแม่นะครับเยอะๆเนี่ยก็คุ้นคิดนะครับเรื่องเกี่ยวกับชีวิตวิทยาศาสตร์กายภาพต่างๆนะครับในสุดก็มา จบกันที่เรื่องปรัชญาวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับก็พยายามที่จะเขียนหนังสือมาผมลองค้นดูนะครับพบว่าอย่างนี้ อย่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับก็มีงานของเขาเช่นกันจริงๆมีมีอีกนะครับอันนี้มาให้ดูอันเดียวทีนี้มาช่วงสุดท้ายของยอร์แดนนะครับซึ่งมีความสำคัญมากเพราะว่ามันทำให้เห็นมุมของเขาที่เรียกว่าอาจจะแตกต่างคนอื่นมากนิดหนึ่งยอร์แดนเนี่ยจะมีคนที่มีเรื่องความเข้มข้นทางเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองสูงมากเพราะเขาเนี่ยนะครับสนับสนุนนาซีนะครับแต่ไม่ทั้งหมดนะครับก็ถ้าแบ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ช่วงนะครับช่วงที่นาซีรุ่งเรืองนะครับช่วงเรียกว่าหลังแพ้สงครามแล้วหลังหนึ่งเก้าสี่ห้ามาแล้วนะครับช่วงที่เป็นสงครามเย็นแล้วก็ช่วงที่เขาปลีกตัวออกมาเลยทบทวนนิดนึงนะหนึ่งเก้าสามสาม สิบสาม สิบมกราคมนะครับฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นพวกยิวก็โดนเล่นงานหนักเลยนะครับพวกร้านค้าก็ถูกแปะป้ายนะครับเนี่ยอย่าไปซื้อของนะนะครับหรือถูกกีดกันนะฮะไม่ให้เข้ามาทำงานในบางที่นะครับ หรือแม้แม้แต่ว่าการฆ่าสังหารหมู่นะโฮโลคอสต์นะครับชาวยิวเป็นต้นที่ยุคนาซีเรืองอำนาจเนี่ยนะครับตอนนั้นยอร์แดนเนี่ยก็เต็มที่เลยนะครับสมัครเป็นสมาชิกนะครับของพรรคนาซีด้วยแต่ตอนแรกเนี่ย ถูกปฏิเสธเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณทำงานกับพวกยิวนะไอน์สไตน์ก็ยิว Max Born ก็ยิวต่างๆเนี่ยมีเพื่อนเป็นยิวเนี่ยแต่ตอนหลังเนี่ยก็รับเข้าไปนะครับแต่รับเข้าไปแบบชนิดไม่ค่อยไว้ไว้วางใจเท่าไหร่นะแต่ยอร์แดนเนี่ยนะครับเขาก็แสดงตัวพอสมควรนะเขาก็เขียนบทความสนับสนุนนาซีว่านโยบายเนี่ยเชื่อได้ยกเว้นอย่างเดียวอย่างน้อยยกเว้นอย่างน้อยหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับที่อย่างนี้ คือเยอรมันเนี่ยนะครับในยุคฮิตเลอร์เนี่ยนะครับจะถือว่าตัวเองเป็นชาวอารยันนะครับคือเอาคำว่าอารยันเนี่ยมาตีความใหม่ว่าเป็นชนชาติที่เชื้อชนชาติที่สูงส่งเชื้อชาติที่สูงส่งนะครับคนขาวจมูกโด่งนะฮะผมสีบลอนด์นะครับตาสีฟ้านะครับแล้วก็มีลักษณะกายภาพแล้วก็สมองเนี่ยดีเลิศกว่าชาติพันธุ์อื่นทั้งปวงในโลกนี้นะครับแล้วเกลียดยิวมากนะครับเกลียดยิวมากก็โทษว่ายิวเนี่ย เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรียกว่าเยอรมนีเนี่ยแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ายิวเนี่ยนะครับถูกเกลียดมาตั้งแต่อดีตนั่นส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคือยิวเนี่ยคุมพวกเศรษฐกิจไปเยอะนะครับเป็นพวกพ่อค้ากันนักการธนาคารเยอะด้วยนะครับ ก็แต่อย่างนี้ครับพอมาเรื่องวิชาการปั๊บเนี่ยนะฮะนาซีเยอรมันบอกว่างี้ ฟิสิกส์ของพวกยิวนะครับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพไอน์สไตน์ซึ่งเป็นยิวกลศาสตร์ควอนตัมซึ่งยิวเนี่ยมีส่วนร่วมเยอะเลยนะครับนะยกเว้นไฮเซนแบร์กใช่ไหมครับกับบางคนเท่านี้นะฮะ อย่าไปนั่นมันอย่าไปหนุนมันนะครับมันหนุนนี่ดีกว่า Deutsche Physik นะครับก็คือฟิสิกส์ของเยอรมันนะครับหรือว่า Aryan Physics ฟิสิกส์ของชาวอารยันนะครับส่วนพวกฟิสิกส์ของยิวเนี่ย มันผิดมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องต่อต้านแบบนั้นนะครับแล้วก็มีแกนนำด้วยครับทำแบบนี้นะแต่ยอร์แดนเนี่ยไม่ไม่คิดอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้เขาแตกต่างนะครับแม้ว่าเขาจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคนาซีก็ตามเนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าวิทยาศาสตร์ควรจะตัดสินกันด้วยเรื่องข้อเท็จจริงไม่ใช่เชื้อชาติจุดนี้เป็นจุดที่แตกต่างนะครับเขาก็ปกป้องปกป้องฟิสิกส์ของเอ่อเรียกว่ายิวถ้ามองจากมุมมองของพวกทางพวกนาซีหนึ่งกันยายนหนึ่งเก้าสามเก้านะครับเยอรมนีนะครับบุกโปแลนด์นะครับสงครามโลกระเบิดก็เรื่องเรื่องนี้สำคัญมากคืออย่างนี้ตรงนี้ผมเล่าให้ฟังในเรื่องออปเพนไฮเมอร์ไปแล้วนะครับลองทบทวนดูนะครับเยอรมนีก็มีความพยายามเช่นกันในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์แล้วแกนนำคนสำคัญคือไฮเซนแบร์กนี่ครับออตโตฮานนะครับคนที่ค้นพบในนิวเคลียร์ฟิชชันอะไรพวกนี้นะฮะนะครับเดเบิลพวกนี้ดิมเนอร์มาแต่ยอร์แดนไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเขานี่ถูกเรียกว่า มอบหมายนะครับให้ไปสอนอุตุนิยมวิทยาแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์สภาพอากาศอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงหลังๆของสงครามเนี่ยนะครับก็ไปอยู่กับพวกทหารเรือแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากนักนอกจากทำงานวิจัยนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแผ่ของเสียงในใต้น้ำ นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยนะครับแตกต่างจากพวกทหารนะครับก็เลยเรียกว่าแยกตัวออกมานิดนึงนะครับไปทำงานวิจัยทางด้านพวกจักรวาลวิทยานะครับที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็ตีพิมพ์บทความออกมาแล้วพอเยอรมนีแพ้สงครามปั๊บนี่นะครับก็เรียกว่างี้จบเลยนะครับยอร์แดนสิ่งที่เขาหนุนมาก็เสร็จเลยแต่ตัวเขาเองครับก็ยังมีความเป็นชาตินิยมอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเอาความเป็นนาซีออกไปจำได้ไหมฮะออกไปขณะเดียวกันเนี่ยความที่เขาสนับสนุนพวกนาซีมามากก่อนเนี่ยนะก็ถูกกีดกันนะครับไม่ให้เขาทำงานนะครับในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับก็ต้องเป็นฟรีแลนซ์ใช้คำนั้นเลยนะเป็นฟรีแลนซ์เลยนะเป็นนักวิชาการอิสระเลยแต่ Max Born อาจารย์เก่าของเขาเนี่ยครับก็ช่วยพาวลี่ก็ช่วยเขาแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับที่ ยอร์แดนเนี่ยนะครับก็ไปเป็นเรียกว่างี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยความคิดของเขาคือเขายังต่อต้านพวกคอมมิวนิสต์อยู่แต่ว่าจุดจุดจุดหนึ่งที่แตกต่างจากคนอื่นนักวิชาการคนอื่นคืออย่างนี้เขาสนับสนุนให้เยอรมนีเนี่ยนะครับควรจะเริ่มมีอาวุธนิวเคลียร์ตัวเองได้แล้วนะครับในขณะที่คนอื่นอย่างเช่นไฮเซนแบร์กพาวลี่แล้วก็รวมหมดสิบแปดคนนะครับได้ร่วมกันแถลงการเลยนะครับเรียกสิบแปดคนเนี่ยนะครับเรียกว่า Göttingen Manifesto นะครับแถลงการ Göttingen บอกว่าไม่เอานะเยอรมนีไม่ไม่ควรจะมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับอันนี้เป็นจุดที่แตกต่างนะครับและทำให้ยอร์แดนเนี่ยยิ่งแปลกแยกออกจากเพื่อนนะครับในวงการเดียวกันออกไปก็ในช่วงตั้งแต่หนึ่งเก้าหกหนึ่งขึ้นลงไปนะครับจนถึงบั้นปลายชีวิตหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าทำงานค่อนข้างโดดเดี่ยวมากพอสมควรทีนี้ให้ดูรางวัลที่เขาได้รับนะครับจริงๆยอร์แดนเนี่ยรับรางวัลเยอะนะครับเพราะผลงานเยอะมากนี่นะครับ แม้แต่เหรียญมักซ์พลังก์ก็ได้นะครับเหรียญของเกาส์ก็ได้นะครับได้รางวัลมาสี่รางวัลแต่อย่างหนึ่งที่ไม่เคยได้คือรางวัลโนเบล แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีคนเสนอยอร์แดนทั้งหมดสิบสองครั้งนะครับในช่วงปีหนึ่งเก้าห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับอันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งนะครับที่ที่อธิบายกันคือว่าเป็นเพราะเขาเนี่ยนะครับมีความเรียกว่าไปอิงกับเรื่องการเมืองเยอะมากแล้วตัว Max Born เองก็เหมือนกันนะครับ Max Born เนี่ยจริงๆแล้วควรจะได้รางวัลโนเบลพร้อมๆไฮเซนเบิร์กแต่กว่าจะได้เนี่ยจำไม่ได้จำได้ไหมครับยี่สิบกว่าปีจน Max Born เนี่ยรู้สึกช้ำใจมากเลยว่าทำไมไม่ได้เพราะเขาเนี่ยเป็นคนคิดหนึ่งในคนที่ทำให้เกิดกลศาสตร์เมทริกซ์ขึ้นมาเป็นคนตีความกลศาสตร์คลื่นขึ้นมาก็มีส่วนที่มันให้พันๆกับเรื่องการเมืองทำนองนี้ด้วยเหมือนกันนะครับมีให้ความช่วยเหลืออย่างนี้เป็นต้นนะครับเชิงการเมืองยอร์แดนนะครับก็จบชีวิตลงนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับก็ทิ้งมรดกผลงานเอาไว้ให้เราได้ใช้งานนะครับกลศาสตร์เมทริกซ์แล้วก็อื่น Jordan algebra เป็นต้นนะครับแล้วก็ทำให้เราคิดได้ว่านะครับชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับแม้ว่าคุณจะมีความเก่งกาจในเชิงวิชาการนะครับแล้วก็เคยทำงานที่ว่าเรียกโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ผลงานต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยนะครับแต่บางครั้งชื่อเสียงก็อาจจะไม่มากเท่าที่ควรจะเป็นนะครับจริงๆรายการยูเรกาตอนนี้นะทำมาเพื่อที่จะทำให้คนไทยนะครับรู้จัก Pascual Jordan เนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าชื่อนี้นะครับมักจะถูกซ่อนเอาไว้แล้วก็ไม่ค่อยพูดถึงนะครับก็หวังว่าจะได้มีการค้นคว้าเกี่ยวเรื่องเขามากมายมากขึ้นต่อไปนะครับพบกับยูเรกาครั้งต่อไปได้ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
Thai P B S Podcast. View the world via the voice.